สวัสดีค่ะโอ๊ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เบื่อกันยังเนี่ย
ใครยังไม่นอนก็แวะมา
เบื่อกันหรือยังท่านผู้ชม
แวะพูดคุยกันมีฟังเรื่องราวดีๆอ่ามีคนเข้ามาแล้วหนึ่งคน
เดี๋ยวก่อนพี่อ้อย พี่อ้อยเจอลุงยัง
ยังไม่เจอ
ไม่โทรหากันเหรอ
สงสัยจะอยู่ในเวิร์กช็อปหรือเดินไปข้างหลังไม่รู้ไปไหนหาไม่เจอก็เลยเดินกลับเข้ามานี่
อ๋อเหรอ ไม่โทรไม่ไม่ต้องโทรหาใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแกมาเรียกแล้วก็จะบอกแกไม่ว่าอะไรหรอกเพราะว่าแกอยากไปทำเองมาแหละแล้วพี่อ้อยก็ไปบอกแกไว้ว่าเดี๋ยวถ้าไปทำเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปช่วย
ค่ะ
เพราะปกติแกทำอะไรอ่ะแกก็ทำคนเดียวไม่มีใครมาช่วยหรอก
ค่ะ
สุภาพบุรุษสุดแข็งแรงเขาก็นอนอย่างเดียวเขาไม่มาไม่โผล่หัวมานี่
สุภาพบุรุษสุดแข็งแรง
<chuckles> ซูเปอร์แมนเออเพราะไอ้ไอ้
ซูเปอร์แมน
บ้านหลังเนี้ยบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยเป็นบ้านลุงตรงเนี้ยจะมีบ้านอยู่บ้านนี้แล้วก็บ้านตรงนู้นแล้วก็บ้านที่ลงไปติดถนนเลยลุงก็เคยอยู่มาแล้วทั้งนั้นเลยแต่มาอยู่หลังนี้เป็นหลังสุดท้าย
อ่ะให้พี่อ้อยเล่าเลยแล้วกัน
หลังฝั่งนู้น
อ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่ให้พี่อ้อยเล่าเลยแล้วกัน
เออ เล่าคนละเรื่องเล่าคนละเรื่องกับที่จะมา
เล่าคนละเรื่องให้พี่อ้อยเล่าว่า
อันนี้เล่าเรื่องอืมอืม
บริเวณบ้านพี่อ้อยอ่ะ เป็นยังไงคือใครที่ดูวิดีโอพี่อ้อยอยู่แต่ส่วนใหญ่วิดีโอพี่อ้อยก็แบบตื่นแต่เช้ามืดเห็นแต่ฟ้ามืดมืด
อืม อืม อืม
<laughs> บริเวณบ้านพี่อ้อยอ่ะ
ไม่ได้พาออกไปเดิน
อ่ะบริเวณบ้านพี่อ้อยเนี่ย
อืม
พี่อ้อยไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะใช่ไหมมันเป็นหมู่บ้านไหมที่พี่อ้อยอยู่อ่ะ
อืม อืมไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านไม่เป็น
อ่ะไม่อยู่ในหมู่บ้านโอ๊ตจะบอกว่า
ไม่เป็น
มีบ้านหนึ่งอ่ะโอ๊ตอ่ะ ไปทำความสะอาดให้เขา เขาเป็น
อืม
ลักษณะเหมือนบ้านพี่อ้อยเลยแต่โอ๊ตถามแม่เขาว่า อันเนี้ยเป็นหมู่บ้านไหมเขาเรียก
อืม
development นะเขาไม่เรียกว่า village ถ้า village เนี่ย
อ๋อ อืม
เขาจะหมายถึงเป็นหมู่บ้านแบบเหมือนหมู่บ้านที่ต่างจังหวัดบ้านเราเขาเรียก village ใช่
หมู่บ้านเรียงเรียงเรียงกันใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นหมู่บ้านที่เป็น
อืม
ในเมืองเงี้ยเขาเรียก development โอก็ถามแม่เขาว่าตรงที่ลูกชายบ้านลูกชายเขาอะเพราะมันมันเป็นลักษณะเหมือนของพี่อ้อยเลยเขาบอกใช่ของลูกชายเขาอะมันคือ
อืม อืม อืม
development แต่เขาทำเป็นลักษณะเหมือนอยู่ในป่าโอ๊ยบอกเหรอ
อืม เออเหมือนสวนเกษตรบ้านเราประมาณนะ
มัน
ใช่ไหม
ไม่มันเหมือนอยู่ป่าเลยพี่
มีบ้านไม่มี
มันเหมือนอยู่ป่าแต่ว่ามันอยู่มันอยู่ในเมือง
เออ มีป่ามีที่ดินกว้างๆอ๋อ
มันอยู่ในเมืองแต่มันออกเข้ามันแต่มันเข้าไปในพื้นที่อีกอีกส่วนหนึ่งแล้วมันเป็นพื้นที่เขาคงเป็นแบบเป็นเขตพื้นที่หมู่บ้านแต่เขาทำลักษณะอะมันไม่ได้เป็นเหมือนหมู่บ้านแต่อย่างของโอ๊ตอะมันเห็นชัดๆว่ามันเป็นหมู่บ้านหรือของแม่เขาอะเพราะว่ามันอยู่ในเมือง
อ๋อ เออ อืม เออเป็นป่าอืม อืม อืม อืม
ก็จะเป็นลักษณะ เป็นเขาเรียกเขาเรียก development นะโอก็เหรอ ไอนึกว่า ถ้าเป็น development เนี่ยต้องเป็น หมู่บ้านเป็นบ้านที่อยู่ในเมืองเท่านั้นเขาบอกว่าของลูกเขาอะก็เป็น development แสดงว่าเป็น กลุ่มที่มีการดูแล แต่ถ้าเป็นบ้านของใครของมันเอง อันนี้คือบ้านจะมีเจ้าของ เจ้าของบ้าน เจ้าของที่ดินเป็นของใครของมันนะคะ ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันหลายๆครั้งเนี้ย เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้ไงว่า เอ๊ะ ลักษณะแบบเนี้ยเป็นหมู่บ้านด้วยเหรอ อย่างเงี้ย ก็เป็นข้อมูลที่รู้ รู้มาจากฝรั่งที่นี่แหละ อย่างของพี่อ้อยอ่ะ เขาอยู่เป็นบ้านของใครของมัน เป็นที่ดิน เดี๋ยวให้ เดี๋ยวรอให้พี่อ้อยมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าลักษณะบ้านอ่ะ เขาเป็นยังไง เขามีกี่หลังติดติดกันอย่างเงี้ย แต่ที่โอ๊ตไปทำงานนะ ในช่องโอ๊ตมีนะ เป็นบ้านจากขับรถโอ๊ตทำมีวิดีโอไว้หลายวิดีโอเหมือนกันแหละ เพราะเขาไม่ได้จ้างโอ๊ตนานไง เขาจ้างโอ๊ตแค่ประมาณเดือนหรือสองเดือนเอง ก็ขับรถจากบ้านโอ๊ตไปเนี่ย สิบสองนาที เขาก็อยู่ในหมู่บ้าน เขาอยู่ในเมือง ไม่ใช่ในเมือง เขาอยู่ในเมือง แต่ส่วนที่เข้าไปเนี่ย เป็นเหมือนเข้าไปในที่ดินของใครของมัน แต่ไม่ ไม่ ไม่ได้ดูแบบลำบากนะ ไม่ใช่ ของโอ๊ตในหมู่บ้าน เพราะว่ามันมีบ้านอยู่ติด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 กันเลย ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านเหมือนบ้านแม่เขาอะ แม่ของบ้านที่ได้ไปทำเนี่ย ก็จะอยู่เป็นบ้านติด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 กันเลย แต่ที่ไปอะ เป็นลักษณะเป็นถนนใหญ่ แล้วก็มีต้นไม้เยอะแยะ ไม่ได้เป็นบ้านติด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 กันเนี่ย คือดูลักษณะแบบ แบบหมู่บ้านอีกแบบนึง อย่างที่บอกไงว่าเขาใช้คำว่า development โอ๊ตก็เลย อ๋อ แบบนี้ก็เรียก development เหรอ development น่าจะเป็นลักษณะว่ามีส่วนที่พัฒนาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ไปดูรายละเอียด ความหมาย เพิ่ง เพิ่งจะคิดเนี่ยว่าไปหาดูว่าความหมายของคำว่า development ในส่วนของที่เป็นบ้านเนี่ย เขาให้คำจำกัดความว่ายังไง หรือว่ามีการบริหารดูแลยังไงที่เขาเรียกนะ แล้วเวลามีหิมะ มีใบไม้ร่วงอย่างเงี้ย ก็จะมีบริการมาเก็บ มาดูด มากวาด กับไม่มีนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีบางที่จะมีทางเทศบาลเทศกิจเนี้ย มาดูดหิมะ <laughs> ไม่ใช่มาดูดหิมะ มากวาดหิมะตรงถนนส่วนรวมให้ แต่หน้าบ้านของใครของมันนี่ต้องทำเองนะคะ แล้วก็ใบไม้ ก็จะมีรถมาดูดที่เรากวาดจากสนามบ้านเราอะ แล้วก็มาดูดเก็บให้ บางที่ไม่มี บางที่ต้องเสียเงินจ้างให้บริษัทที่เขารับบริการตรงเนี้ยมาทำให้ ต้องจ้างรถมากวาดหิมะให้ในถนนหน้าหมู่บ้านนะ ปกติหน้าบ้านก็ทำของใครของมันอยู่แล้วนะคะ ส่วนของพี่อ้อยนี้ เดี๋ยวให้พี่อ้อยมาเล่าอีกทีหนึ่ง เพราะว่าจำได้ว่าดูวิดีโอพี่อ้อยวิดีโอหนึ่งนะคะ เขามี อัดตอนที่มีรถมาดูดใบไม้ อันนั้นน่าจะเป็นบ้านลูกค้า
บ้านลูกค้าใช่
อ่ะมาแล้วใช่ไหมอ่ะ
บ้านพี่อ้อยอ่ะพวกใบไม้อะไรพวกนี้ต้องทำเองจะอยู่ในเรียกว่าที่ป้าอ้อยถึงได้ตั้งชื่อว่าชนบทในอเมริกาเพราะว่าที่บ้านเนี่ยโคตรจะชนบทมีบ้านถ้าสมมุติว่าเป็นถนนน่ะถ้าถนนหลวงมันผ่านตรงไหนอ่ะมันมักจะมีบ้านคนอยู่ใกล้ๆริมถนนยกเว้นว่าสมมุติเวลาผ่านไปอุ้ยทำไมตรงนี้ไม่มีบ้านคนเลยมักจะเป็นแบบนี้เจ้าของบ้านอ่ะเราอาจจะขับรถผ่านไปแล้วแล้วที่ต่อจากนั้นเป็นของเขาหมดเลย ที่เขาใหญ่มาก เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะไม่ค่อยมีบ้านคน มีแต่เขาเป็นเจ้าของที่ที่กว้างๆแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของที่เขาก็มักจะแบ่งขายริมถนนเพื่อให้คนมาซื้อแล้วปลูกบ้าน
ค่ะ
บ้านก็จะค่อนข้างจะใกล้ๆกันหน่อย อย่างบ้านป้าอ้อยเหมือนกัน
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยแถบริมถนนเขาจะมีคนขาย เพราะฉะนั้นบ้านเนี่ยก็ห่างกัน แต่ก็ไม่ห่างกันมาก บ้านที่ป้าอ้อยว่าเนี่ย เมื่อก่อนคุณลุงเขาอยู่ตอนเขาอยู่เขาก็ไปปลูกต้นสนไว้รอบบ้านเลยนะสามด้าน ตอนนี้ต้นสนมันสูงแบบ ต้องมองแบบเนี้ยสูงมากแล้วต้นก็ใหญ่ขนาดคนเราโอบไม่หมดนะปรากฏว่าเมื่อตอนช่วงพายุหิมะมาเนี่ยกิ่งใหญ่ๆของมันหักลงมาไม่ได้ต้นหักกิ่งแล้วมันก็มาพาดอยู่ที่รั้วของเราเพราะว่ารั้วเราติดอยู่กับบ้านเขารั้วเรามันก็เลยทรุดลงไปคุณลุงเขาเลยไปรื้อออกเพื่อไปรื้อกิ่งไม้เนี่ยออกมากองไว้เดี๋ยวเราจะเก็บไปทิ้งจริงๆแล้วอันเนี้ยต้องเป็นหน้าที่ของลูกบ้านนู้นเจ้าของบ้านแต่เจ้าของบ้านน่ะผ่านมาแล้วสามอาทิตย์เขาไม่มาทำแล้วเขาก็แบบออกไปทำงานทุกวันเลยคุณลุงก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำเอง
อืมโอ้น่ะมีครั้งหนึ่งหลายปีแล้วแหละกิ่งสนเนี่ยแหละหลังบ้านอ่ะตอนนั้นยังไม่ได้ตัดต้นไม้ไงมิสเตอร์ยังไม่ได้จ้างบริษัทมาตัดกิ่งมันหักโค่นแล้วก็
อืม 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 อืม
พยายามเอาออกเองไม่ได้เสียเงินค่าจ้างให้
อืม โอ้โห
คนมาตัดตั้งหลายร้อย
เออที่เนี่ยถ้าทำอะไรเองไม่ได้ก็ต้องจ้างจ้างเขา
<laughs> ทำเองไม่ได้ เพราะว่าต้องเอากิ่งไม้อะไปทิ้งเพราะของอ้นมันอยู่ในเมืองไงพี่เผาก็ไม่ได้ทุกอย่างอะต้องแบบเอาไปทิ้งในที่ของเขาพอจ้างให้มาตัดเนี่ยเขาก็จะขนไปแต่ถ้าเราดึงมาเองได้โอ๊ตก็จะทำทยอยใส่ถังให้เต็มให้เต็มให้เต็มก็จะใช้หลายครั้งเลยอะเพราะมันจะมีรถมารับทุกสัปดาห์เหมือนกัน
อืมอืม อืมใช่ อืม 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 เออ ใช่รถเขาก็จะมาเอาไปใช่ไหม
ใช่แต่แต่
แล้วเขาไม่มีมาเก็บกิ่งไม้โดยเฉพาะไม่มีเหรอ
เสียเงินไง
อ๋อที่เคยเห็น
จ้างนี่ไงก็เนี่ยก็เนี่ยที่จ้างแล้วก็
อืม
พอมีพายุมาบ่อยๆเนี่ยมิสเตอร์ก็เลยตัดสินใจจ้างให้จ้างบริษัทมาตัดออกรอบเลยก็เหลือเหลือไว้ให้โอ๊ตหลังบ้านกับหน้าบ้านอย่างละต้น
อืม อ๋อเออ เออ
ก็ร้องไห้เลยนะเขาจะตัดต้นไม้เนี่ย
อืม
สุดท้ายเขาเขาก็รอสองปีเลยนะสุดท้าย
อืม อืม
มันมีข่าวแบบเนี่ยอยู่ดูสิต้นไม้ล้มไปพังเนี่ยแล้วคนในบ้านก็เจ็บอะจะรอแบบนี้ไหม <laughs> โอ๊ตก็เลยแบบ
อืม <chuckles>
ก็แหมมันกว่ามันจะโตนะนั่นนี่แล้วก็ได้ร่มเงาอย่างงี้เขาเลยบอกเขาเป็นเจ้าของบ้านเขาใช้อำนาจความเป็นเจ้าของบ้านเขาจะตัดออกแล้วบอก
อืม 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 อือ เออบ้านเขา <chuckles>
ก็แล้วแต่ you you เป็นเจ้าของบ้านแล้ว you จะเหลือต้นไหนให้ I อย่างเงี้ยก็ถามเขาแล้ว you จะเหลือต้นไหนให้ I เขาก็เหลือหน้าบ้านต้นหนึ่งหลังบ้านต้นหนึ่งให้แล้วบอกเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ปลูกใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออสุดท้ายก็ตัด
อืม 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 พี่ไปเห็นบ้านลูกค้า เขาจะมีบอกว่าทุกวันอังคารเขาจะมาเก็บพวกกิ่งไม้ ต้นไม้ หรือว่าเวลาคุณรื้ออะไรอะ
มีโอ๊ตมีทุกวันพุธเอ้ยทุกวันศุกร์แต่มันไม่ใช่
เอออันนั้นเขาไม่ได้คิดตังค์นี่
ไม่ไม่ไม่อันนี้โอ๊ตหมายถึงนี่ไงที่โอ๊ตบอกถ้าโอ๊ตต้องต้องโอ๊ตตัดไอ้กิ่งไม้ใหญ่ๆเองเนี่ยโอ๊ตจะทำได้แค่ให้มันเต็มถังแล้วถ้ามันเยอะมันก็จะหลายครั้งอ่าแต่นี่คือลักษณะที่พูดคือมัน
เออ อ๋อ อืม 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 อืม
ล้มทั้งต้นเลยอะแล้วเราอะ
I see เออ
ทำไม่ได้
อืม
เราทำไม่ได้เราก็เลยต้องจ้างแล้วก็อย่างต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็จ้างมาวิเสียไปตั้งห้าพันเหรียญพี่ก็เอารถเครนมาเอาบดมา
อืม คือลุงบอกจะขึ้นไปตัดเองกิ่งไม้มันเป็นต้นเมเปิลหลังบ้าน ก็เหมือนบ้านโอ๊ตอะ ต้นใหญ่ ๆ แล้วเขาก็กลัวว่าวันหนึ่งมันจะโค่นลงมา
อืม ใช่
ถ้าเกิดว่าเราพอมีกำลังจ้างได้ หรือเราทำเองไม่ได้เราก็ต้องจ้าง แต่ลุงอะเขาบอกว่าเขา
อันนี้ไม่รู้หรอกมีกำลังไม่มีกำลังมิสเตอร์บอกก็มันต้องจ่ายมันก็ต้องจ่าย
<chuckles> เออ แต่ว่า เซฟตี ไว้ก่อน
<laughs> ใช
อืม
่
วันเนี้ยพี่อ้อยมา พี่อ้อยก็มี มีได้ข้อ ข้อมูลมา ก็อยากจะเอามาเล่าเนาะ ไปเจอมา มันก็ไม่ใช่เป็นความสุขเนาะ วันนี้เป็นเรื่องความทุกข์อีกแล้วนะคะ
ก็
ก็อยากจะมาแชร์ให้ เพราะปกติเราก็จะแบบมาพูดกันว่า เราพูดถึงความสุขเนาะ อยากจะให้ทุกคนเห็นว่า
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนพูดพี่อ้อยเล่าอันนี้ให้หน่อยเมื่อกี้พูดถึงหมู่บ้านไว้ตรงบริเวณรอบบ้านพี่อ้อยใกล้ๆกันเนี่ยมีบ้านทั้งหมดกี่หลัง
อืม ค่ะ อืม อืม มีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลัง
ก็ไม่โดดเดี่ยวเหงาหงอยเหรอ
นอกนั้นก็ไกลออกไป
เออ
แต่ว่า อ ที่อยู่ที่นี่ก็เหมือนโดดเดี่ยว เพราะว่าบางทีเนี่ยเดือนหนึ่ง สอง เดือนเราจะไม่เคยเห็นเจ้าของบ้านเลย เราจะมีแต่แบบเห็นแต่บ้านเขาอยู่ เงี้ย
อืม
แล้วก็แต่ละหลังก็จะเป็นคนสูงวัย เด็กพวกลูกพวกหลานอะไรเนี่ย เขาก็จะไปอยู่ที่อื่นกันหมด เมื่อวันก่อนเนี่ยเพิ่ง วัน ฝั่งตรงข้ามมี สอง คน เขาก็อายุประมาณคุณลุงมั้ง หรือแก่กว่าไม่รู้ วันแรกที่คุณลุงพาพี่อ้อยมานี่อะ ก็พาไปอวดเขา พาไปบ้านเขา ไปรู้จักเขา
<chuckles>
เขาก็น่ารักเนาะ
พาไปอวด
สองคนแล้วเขาก็พูดดี แล้วเมียเขาก็บอกผัวเขาว่า "เนี่ย อีกหน่อยเธอจะมาเป็นเพื่อนบ้านเรา เราจะต้องทำความคุ้นเคยกันเข้าไว้" พออยู่ไปอยู่มาเนี่ย ไอ้ความที่ชาวบ้านคนแถวนี้เขาจะไม่เดินไปมาหาสู่กันนะ มันก็เริ่มไม่ค่อยได้ไป เพราะว่าก็ไม่เห็นเขา เราก็จะไม่อยากไปรบกวน ปรากฏว่าเมื่อสักเดือนกว่า ๆ มาได้แล้วอะ สอง เดือนมาได้แล้ว ก็เห็นว่า ได้ยินว่าเขาเข้าโรงบาล ก็ชวนคุณลุงไปเยี่ยม ก็ไม่ได้ไป ไม่ ไม่ได้ไปเยี่ยมสักที ผู้หญิงนะ คนผู้หญิง ไม่ได้ไปเยี่ยมเขาสักทีหนึ่ง แล้วอยู่มาอีกอาทิตย์หนึ่งหลังจากนั้นเนี่ย ก็เห็นคนมาจอดรถที่บ้านเขาเต็มเลย แล้วเขา เราก็ไม่รู้ คนที่อยู่บ้านแถว ๆ นี้ก็ไม่มีใคร ร รู้อะไร ไม่ได้พูดอะไรให้เราฟัง แล้วเราก็ไม่เจอใคร เพราะต่างคนต่างอยู่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง ไปเจอคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านกับบ้านหลังนั้นน่ะ ก็เลยถามเขา
เขาเสีย
ปรากฏว่าคุณป้าเขาเสีย เออ แกดีกับพี่อ้อยมากเลยนะ แล้วแกก็คอยแบบ มีอะไรก็คอยสอนคอยเตือน เวลาถ้าไปหาแกอะ แก แกจะมีความสุข แกรู้สึกว่าแกจะมีความสุขเหมือนแกมีเพื่อนคุย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกเสียใจเนาะว่า ไม่ได้แม้กระทั่งไปเคารพศพเขาอะ
อืม
แล้วศพ การทำ ทำเรื่องศพอะไรที่นี่ก็เรียบง่ายนะ ถ้าเทียบกับบ้านเรา ไม่ได้เอิกเกริก ไม่ได้ไปเที่ยวบอกคนนู้นคนนี้ อะไรเงี้ย แล้วยิ่ง
อืม
ครอบครัวไหนที่เขาไม่ต้องการที่จะแจ้งข่าวแจ้งคราวอะไรเลย เขาก็จะไม่บอกอะไรใครเลย เขาก็จะทำเงียบ ๆ เอาไปเผาหรือไปฝัง โดยเฉพาะ มีเฉพาะพี่น้องเท่านั้น อ่า แล้วโอ๊ตมีอะไรถามอีกเปล่า?
แต่แต่อย่างอย่างของที่ความต่างของโอ๊ตที่อยู่ในหมู่บ้านน่ะ
อืม
เขาก็ไม่ยุ่งกันนะ
อืม
แต่ความต่างคือเราจะเห็นคนเดินออกกำลังกายคนแบบเช้าเย็นรถวิ่งไปทำงานทุกวันค่ะ
อืมเออใช่ๆ เออ
ทุกวัน มันจะไม่มีคือเขาจะไม่ยุ่งกัน
อ๋อมันเป็นเมืองอืม
แต่เขาจะไม่มันจะไม่มีความรู้สึกว่ามันเงียบเหงา
อืม
เพราะเราก็จะเห็นแบบคนเดินออกกำลังกาย
อืม
คนจูงหมาเด็กพ่อแม่พาลูกขี่จักรยานคือมันคือมันจะเห็น
เออ ๆ ถ้าเป็นในเมืองจะอย่างงั้น ใช่
แต่เราไม่ แต่เราไม่ยุ่งกันเหมือนกันแหละบ้านติดกันก็จะต่างคนต่างอยู่
ใช่
แต่อย่างของพี่อ้อยอ่ะ
ๆอืม
มันก็ยังพอมี แต่เหมือนอย่างที่บอกไง เขาอยู่ต่างคนต่างอยู่ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้นะว่าปัจจุบันเนี้ยชนบทในประเทศไทยเป็นยังไง แต่มาอยู่ที่นี่นะ อยากจะบอกว่า เหมือนกับเวลาบ้านต่างจังหวัดน่ะ เวลาเราขับรถไปในบ้านต่างจะหวัด จังหวัด แล้วขับรถเข้าไปที่ถนนมีดินแดงอะ ก็จะเจอบ้านห่าง ๆ แล้วก็จะเงียบไม่มีผู้คนมากมาย ไม่มีเด็กมาวิ่งให้เห็น ไม่มีหนุ่ม ไม่มีสาว มีแต่คนแก่อาศัยอยู่ที่
ที่พี่อ้อยอยู่ยังดี ที่ญาติมิสเตอร์อยู่อ่ะ เขาอ่ะ
อืม
อยู่แบบห่างไกลผู้คน ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่เจริญนะ
มองไม่เห็นบ้านใครเลย
เขาเลือกที่จะอยู่แบบนั้นไม่มีค่ะ
อือฮึอืม
เป็นลานโล่งๆแล้วมีแค่เขาเนี่ย
อืม
เขาเลือกที่จะอยู่แบบนั้น เขาไม่อยากยุ่งกับใคร
เจ๋ง
ใช่
อืม
มิสเตอร์ก็ชอบ โอก็ชอบนะแบบนั้นน่ะ
อือฮึ
แล้ว
คนที่น้อยมาก
เขาอยากจะเข้าเมืองมันก็ไม่ได้ไกล ก็คือขับออกมานิดเดียว
อืมอือ
มันคนละมันมี มันอเมริกามันมีหลายแบบ แล้วอย่างที่บอกว่าชนบทอะ
อืมกว้างมาก อืมอืม
ชนบทพี่อ้อยอะ ไอ้ที่เขาอยู่นั่นน่ะ
อืม
จะเรียกว่าชนบทก็ได้ไหม ก็น่าจะได้มั้ง ถ้าเราเรียกแต่เขา
แต่ก็ใกล้ตัวเมืองมากกว่าพี่อ้อยใช่ไหม?
เขาไม่จนพี่ เขาไม่ได้จน
อืม อืม
เออแค่นี้เลย <laughs> คือที่จะพูดคือ
อือฮึ
คือบางครั้งอ่ะ เรามองว่าอยู่ชนบทอ่ะ แล้วจะต้องเป็นคนไม่มีตังค์เป็นคนจน
อืม อือ
ที่ต่างประเทศต้องดูดีๆอ่ะ
อืม
คือลักษณะที่เรียกชนบทจากจากสิ่งที่เรารู้จักจากบ้านเราเนอะ
อืม
ของต่างประเทศอ่ะ มันก็คือมันไม่ได้มีตึกใหญ่ๆ ไม่ได้มันไม่ได้มีผู้คนขวักไขว่ไปมาอย่างเงี้ย
อืม เขาชอบชีวิตแบบนั้นเขาก็จะอยู่แบบนั้นเออ
เออแต่เขาไม่ได้จนอ่ะ มันไม่ใช่ชนบทแล้วจนอ่ะ
เพราะอย่างบ้านเราอะ ส่วนมากแล้วคนก็จะไม่ชอบชีวิตแบบนั้น ขายได้ก็จะขายที่ขายบ้าน แล้วก็ไป
<laughs>
อยู่ในเมือง ไปทำมาหากินในเมืองกัน แต่ที่นี่อะส่วนมากถ้าเขามีพ่อแม่ผู้ คน คนสูงวัยเขาก็จะอยู่ของเขาอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ไปอยู่กัน
อืม
เอ่อ โดยที่ไปอยู่ห่างไกลตัวเมือง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็อยู่
ใช่ อย่างบ้านแม่ที่ไปแลนช์อ่ะ คือบ้านแม่อะอีกหลังนึงอ่ะ เขาอยู่ในหมู่บ้าน ก็มีบ้านเยอะแยะเหมือนโอ๊ตเงี้ย ก็ก็มี
อืม
แต่เขาโอ๊ตไม่ค่อยเห็นนะ มีคนออกมาเดินไหมอะไรไหม เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปตอนช่วงฤดูร้อน <laughs> ไปแต่ฤดูหนาว
อืม
ฤดูหนาวไม่มีใครออกมาอยู่แล้ว
อืม
แต่มันจะมีรถวิ่งผ่านไป
อืม
แล้วก็ถ้าเขารู้จักกัน
อืม
เขาก็จะแบบทักทายกันปกตินะคะ
อืม อืม
แต่บ้านที่อยู่ในแรนเนี่ย อยู่บนเนินเขาอะ ไม่มีบ้านติดกันเลยนะ ห่างไปเลยแต่บ้านที่เห็นแบบหลายๆหลัง
อืม
อันนั้นคือที่ของเราทั้งหมด
อือ
แต่มันจะมีอย่างของของของพี่อ้อยอะ
อืมเออ
โอ๊ตเห็นในรูปอะก็จะมีโรงเก็บของ
อืม
มีโรงเครื่องมือบริเวณของเราทั้งหมดเลย
อืม อืม บ้าน โรงนาเออ
ใช่ มันจะมีเป็น เป็นแรนช์เหมือน
โรงนา
เหมือนของพี่อ้อยอย่างของลุงเนี่ย เขาก็มีแบบเป็นแรนช์เป็นพื้นที่ของเขา อย่างของแม่เขาจะมีงาน แต่ในหมู่บ้านมันไม่มีอะไร
อืม
หมู่บ้านก็แค่มีบ้านมีสนามหญ้าแค่นี้
อืม อืม
ค่ะ
อืม
โอเค